สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP ที่189กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกปลายทางค่ะโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า EP ที่189นะคะพี่วันนี้ก็มีพระมาพี่ได้รับชมกัน1ชุดค่ะหมายเลขที่1เป็นพระหูยานเนื้อชินค่ะพี่ พระหูยานเนื้อชินเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่1 300 บาทค่ะพี่จ๋า ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ พระหูยานเนื้อชินหมายเลข1 300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่2เป็นพระขุนแผนค่ะพี่จ๋าขุนแผนพร้อมการเลี่ยมกรอบเก่าๆค่ะ ขุนแผนมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมกรอบเก่าๆค่ะพี่300 บาทนะคะพี่จ๋าเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังโชว์เนื้อหาเก่าๆหมายเลขที่2 300 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะ ปิดตาเนื้อผงหมายเลข3ค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อผงเก่าสวย300 บาทหมายเลข3ค่ะถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะหมายเลขที่4เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะปู่ทวดเตารีดมีโค้ดตัวทอทหารด้านหน้านะคะพี่จ๋า ปู่ทวดเตารีด300 บาทหมายเลข4ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หลังตัวหนังสือหลวงปู่ทวดหมายเลข4 300 บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักแดงเก่าสวยค่ะ ปู่ทวดนะคะพี่จ๋าลงรักแดงเก่าสวยค่ะพี่300 บาทหมายเลขที่5นะคะ นี่ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่6ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมค่ะ พ่อคงกะไหล่ทอง2484ค่ะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะคะพี่300 บาทนะคะจะเป็นเหรียญกะไหล่ทอง300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข7เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดโพไซทองค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่สุขหมายเลข7ค่ะปู่สุขวัดโพไซทอง300 บาทเก่าสวยค่ะ300 บาทหมายเลขที่7ค่ะพี่จ๋าปู่สุขวัดโพไซทองค่ะ หมายเลข8เป็นพระคงนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าปู่โต๊ะพิมพ์พระคง300 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขที่8เป็นพระคงหลวงปู่โต๊ะ300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่9เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินค่ะ พระเนื้อดินหลวงพ่อปานค่ะพี่จ๋าพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะคะพี่ พ่อปานขี่ปลาหมายเลข9เก่าสวยค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่อุดผงด้านบนมาเก่าสวยหมายเลขที่9ค่ะ300 บาทนะคะพี่หมายเลข10เป็นพระสังกัจจายนะคะพี่จ๋าครูบาดวงดีเนื้อเงินค่ะ พระสังกัจจายค่ะพี่จ๋าเป็นครูบาดวงดีนะคะพี่เนื้อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ หมายเลข10นะคะพี่สังกัจจายเนื้อเงินครูบาดวงดีตอกโค้ดนะคะพี่จ๋า ใต้ฐานมีโค้ดนะคะพี่300 บาทหมายเลข10เก่าสวยค่ะ11เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจค่ะ80 ปีกรมตำรวจนะคะพี่จ๋า โสธรกรมตำรวจนะคะพี่ หมายเลข11ค่ะ300 บาทค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่12เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเสมาปู่เอี่ยมหลังยัน4ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยัน4ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า300 บาทหมายเลข12ค่ะ13เป็นปู่เอี่ยมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่เอี่ยมห่วงเชื่อมค่ะพี่ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญห่วงเชื่อม300 บาทค่ะ หมายเลข14เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ ซุ้มกอเก่าหมายเลข14 300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่านะคะพี่หมายเลข14 300 บาทค่ะ15นะคะพี่จ๋าเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างค่ะพี่ปี2510ค่ะ เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างค่ะ ปี2510นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อสว่างนะคะพี่300 บาทเหรียญปลอดภัยหมายเลข15ค่ะ16เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าองค์เล็กกว่าสมเด็จทั่วไปนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะพี่เทียบขนาดประมาณนี้นะคะพี่จ๋าอ่ะสมเด็จเก่าหมายเลข16ค่ะพี่เป็นองค์เล็กนะคะพี่จ๋า300 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่า300 บาทหมายเลข16ค่ะ17นะคะพี่เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า1องค์300 บาท2องค์500 บาทค่ะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่เบอร์โทรติดต่อเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะพี่จ๋า0849158065ค่ะหมายเลข17เป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋า300 บาทเก่าสวยค่ะ หมายเลข18ค่ะพี่ นี่ค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข18ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่300 บาทหมายเลข18นะคะ ส่วนหมายเลข19เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า องค์นี้เป็นหมายเลขที่19ค่ะ 19ค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าแบ่งปันอยู่ที่300 บาทค่ะ20นะคะพี่เป็นวัดเกตค่ะพี่จ๋ามาแบบนี้ค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตนะคะพี่จ๋าหมายเลข20ค่ะ300 บาทค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ๆท่านใดถูกใจสนใจองค์ไหนรายการที่เท่าไหร่ค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์ค่ะ แอดไลน์ไม่เป็นโทรมาค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลข20 300 บาทค่ะ21เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินพิมพ์จอบเล็ก300 บาทค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะหมายเลข22เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี 2507 ค่ะมีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าพ่อพรหม300 บาทค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี 2507 ค่ะพี่จ๋า มีร่องรอยการจานนะคะพี่300 บาทหมายเลข22เก่าสวยค่ะ23เป็นสมเด็จแหวกม่านนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะพี่ แหวกม่านหลังรูปเหมือนนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีรูปเหมือนหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จแหวกม่านนะคะพี่จ๋าหลังรูปเหมือนหลวงพ่อกวย300 บาทหมายเลข23ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่24เป็นแหวกม่านเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆได้มาแบบนี้ค่ะพี่ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยหมายเลข24ค่ะ300 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ300 บาทนะคะพี่25ค่ะพี่จ๋าเป็นพระแก้วหินแกะนะคะพี่จ๋าเขาบอกแกะจากหินนะคะพี่พระแก้วหินแกะนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ300 บาทนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ พระแก้วหินแกะค่ะพี่จ๋าเดี๋ยวแม่บ้านจะ เทียบขนาดให้ชมนะคะพี่เทียบขนาดกับตั้งเหรียญ1 บาทนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ขนาดประมาณนี้ค่ะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่2องค์500 บาทค่ะถูกใจสนใจองค์ไหนเลือกกันเข้ามาได้เลยค่ะ26เป็นลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่จ๋า พระลีลาเม็ดขนุนหมายเลข26ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ พระลีลาเม็ดขนุนนะคะพี่จ๋า300 บาทเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะหมายเลขที่26ค่ะ27เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย2482ค่ะพี่เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเหรียญครูบาศรีวิชัยค่ะ2482เนื้อตะกั่ว300 บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ28ค่ะ เป็นพระกิ่งเปียกทองค่ะพี่จ๋า แม่บ้านไม่ทราบที่มาที่ไปนะคะพี่ พี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพระกิ่งเปียกทองค่ะพี่จ๋าใต้ฐานมีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นโค้ดภาษาจีนนะคะพี่จ๋า กิ่งเปียกทองหมายเลข28ค่ะตอกโค้ดภาษาจีนนะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าเป็นเปียกทองเก่าๆโค้ดสวยๆภาษาจีนนะคะพี่300 บาทค่ะ หมายเลขที่28นะคะ29เป็นเหรียญ เหรียญเมตตาบารมีหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมค่ะพี่จ๋าปี37มาในกล่องค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าแม่บ้านได้มาในกล่องแบบนี้เลยค่ะ ในกล่องก็มีซองมาแบบนี้ค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อสมชายนะคะพี่จ๋าวัดเขาสุกิมปี37ค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะพี่300 บาทค่ะ ด้านหลังมีร่องรอยการตอกหมายเลขตอกโค้ดค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะพี่หมายเลข29 300 บาทพร้อมกล่องค่ะ30นะคะพี่จ๋าเป็นมีดหมอพ่อท่านคล้ายนะคะพี่จ๋าวัดภูเขาทองพัทลุงค่ะพี่ มหาเวทเขาอ้อนะคะพี่จ๋าตามกล่องเลยนะพี่นะนี่ค่ะมาในกล่องนะคะพี่จ๋า300 บาทนะคะพี่หลุดออกมาแล้ว กราบขอโทษขออภัยพี่ FC นะคะ เขามาในกล่องเป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นมีดหมอนะคะพี่จ๋าหัวเป็นฤาษีแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่อ่ะเป็นมีดหมอนะคะพี่อึ๊บ เดี๋ยวแม่บ้านวัดขนาดให้ชมค่ะ ขนาดความยาวค่ะพี่จ๋า4ไม่ถึง4นิ้วค่ะพี่จ๋า3 นิ้วครึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่หมายเลข30เป็นมีดหมอนะคะพี่จ๋าหัวเป็นฤาษีค่ะพี่มีดหมอพ่อท่านคล้าย300 บาทหมายเลข30ค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็น EP ที่189ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า